ค่ะ คนสวยกำลังงานยุ่ง
ปะปนกันไปค่ะสวยด้วยไม่สวยด้วย
ไม่ได้กินข้าวอ่ะกินขนม
เอาคนนี้บอกกินขนมค่ะ
กินขนมค่ะกินขนม
แม่เอตีสี่อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อันนี้แม่เอตีสี่ค่ะ
ของฟรีอร่อยมาก
เจ้าภาพจะปลื้มใจหรือดี อันนี้เจ้าภาพเรานะคะ วันนี้มาเลี้ยงอาหารที่บางกะปิ38คนค่ะแม่
38เหรอคะคุณเกศ38เหรอคะ
38ค่ะรถ3คันค่ะ เกือบ39ขาดคนหนึ่ง บรรยากาศนะคะ ห้องนี้จุ หลายโต๊ะเลยค่ะ38คนนะคะ ดูแม่แม่เราแอบส่องแม่แม่ค่ะ แม่แม่กำลังคุยเรื่องไรอันหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าจะคุยกันถูกคอทั้งเรื่องไรอัน พี่นงไม่ได้มาหลายงานเลย
ป่วยค่ะป่วย
อ๋อป่วยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
มาหุ่นงามมาเลยค่ะ
ค่ะ นี่แม่อ้อผู้ที่ไม่เคยถ่ายรูปผู้ที่มีมาลัยก็ไม่ยอม ให้คนอื่นมอบใช่ไหมไม่มอบเองใช่ไหม อันเนี้ย
งานนี้จะมอบเองไหม
ไม่กล้าขึ้นเวที เดี๋ยวจะยัดเยียดไรอันมาหาดิมั้งเนี่ย ตามไรอันทุกงาน แต่แม่ไม่ค่อยออกหน้า
ให้
แม่
จูงมาเลย
ต้องจูงเลยใช่ไหม
มาเอาอะไรที่แม่ออกนะ
ส่วนป้ามนนี่ออกไปเต้นทุกงาน
ใช่
เก้าอี้ไปเจอ
ไหม
เต้นวัยรุ่นด้วย
เต้นวัยรุ่นเลยนะ
เป็นวัยรุ่นแล้วก็เต้นกับเขาดิอาย
เต้นแบบไหนเต้นแบบไหน แม่อ้อโยกใหม่โยกใหม่
ยกอ่ะ
โยกใหม่โยกใหม่
คุณเกดบอกยกไป อายอาย
อายอายไหนโยกให้ดูดิดูของจริงของจริงของจริงแม่มันโยกที่โยกยังไง
บ้านน้องอยู่ฝั่ง พี่อยู่ฝั่งคดี
แล้วก็เงิน600อ่ะหมดป่ะ
หมดสิ
ตามเลยอ่ะ คราวก่อนนี่แม่บอกว่าได้เงินคนแก่มา1,200ใช่ไหม
อายอาย
แม่ตามไลอันไปงานไหนวันนั้นถึงฉลานหมดเลย
หมดเลย
แล้วตอนนี้แม่ยืมใครเปล่า
ไม่ยืมขอลูกอีกแล้ว
คิดว่ายืมแม่อ้อ
ไม่ยืม
แม่อ้อแม่มนจะล้มละลายแกขอแม่อ้อ
ยืมหน่อย
เพราะงานก่อนไปเที่ยวหลานหมดไป 1,200
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตามไปเองค่ะ
เพราะว่าไปเขื่อนเชี่ยวหลานแกบอกว่าเดือนหน้าไม่รู้จะใช้อะไรวันนั้นน่ะหมดไป1,200ความลับแตกเลย
ความลับแตก
คลิป
ลูกให้มาแล้ว
ลุงให้แล้วใช่ไหม
ต่อชีวิต
ต่อชีวิตใช่อีก
นี่รู้ป่ะ
ฮะ
ครูเกตลง YouTube อ่ะเจอเขาคอมเมนต์มาว่าอยากมาเหลือเกิน
ฮะ อืม
ทำยังไงจะได้มาในครั้งแรก
ภูเก็ตเขาจำได้
แล้วครูเกตก็บอกว่าแม่มารอตรงนี้ตรงนี้เลยแม่แกมารอเลยไม่รู้จักกัน แล้วตั้งแต่บัดนั้นบัดนี้แม่กี่ปีละ2 ปีแล้วมั้ง
ใช่
แม่ก็ตามมาเรื่อยๆ
งานแรกครูเกตก็เอาไปทิ้ง
แล้วก็
ฉันหาใครไม่เจอฉันถือถ้วยบะหมี่จนอืดเลยฉันไม่ได้กินก็ตามมาเขาไปกันหมดเลยเหลือแต่เราคนเดียวเราไปซื้อของใช่ไหมกลับมาไม่มีเหลือเลยใครไปกันหมดไม่รู้
ไปรอเวทีผิด
เออ
คนบอกว่าไม่ใช่เวทีนี้เขาก็พอคนนี้เขาไปซื้อของแล้วกลับมาไอ้พวกที่ไปเวทีอื่นก็ย้ายไปแกกลับมาคนหายหมด
แล้วเด็ก
แม่ใจเสีย
เด็กๆมันก็มาบอกว่าป้าป้ามีคนบอกไว้ว่าถ้าป้ามาดูคอนเสิร์ตไมเคิลน่ะป้าตามเขาไปที่โน่นนะเราก็บอกป้าเปล่าไม่มีไมเคิล
ไม่ได้ดูเลยครับ ป้าจะดูไรอัน
เออมันไม่มีไมเคิลน่ะเออเด็กมันฟังไม่รู้อะเนาะ แล้ว
ไรอัน
เออเราก็บอกเปล่าเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่แล้วทีนี้เราไปอีกก็เลยง้อเด็กมันไปถามมันอีกว่าหนูหนูเมื่อกี้เขาบอกหนูว่าไงเขาบอกว่าถ้ามีป้าอีกคนนึงมานะไปดูคอนเสิร์ตไมเคิลนะให้ตามไปตรงโน้นมันก็ไมเคิลอยู่นั่นแหละ
ไอ้ก็
เรา เราก็บอกเอาไมเคิลก็ไมเคิลอ่ะ
บอกว่าไลอัน มันมีสองเวทีเวทีข้างนอกอ่ะมันเป็นเวทีอื่น
เออ ใช่
เราพวกเราไปนั่งผิดแล้วมีคนเขาบอกเราว่าเห็นเสื้อไงบอกไลอันอยู่โน่นเราก็ลุกไปแต่แม่มนจะเดินไปซื้อของกินกลับมางานแรกเลยใจเสียเหมือนเด็กถูกทิ้งอ่ะ
เออใช่เราก็บอกเออไม่เป็นไรสมุทรสาครแค่นี้เองเดี๋ยวเราก็เหมารถกลับบ้านได้เราว่าอย่างนี้เราไม่กลัวหลงแล้ว
งานแรกพองานที่สองแม่ก็ไปเองเลยนะ
ใช่
วัดบางพลีใหญ่ แม่ไปนอนค้างคืนก่อนคืนนึง ไป survey ไปเองเลยไป
เออ
survey เลย
บอกงานแรกก็เจอซะแล้วตายแล้วตายแล้ว
อะไรกัน
เราไปร้องเพลงอะไรโอ้ยตายแล้วตายแล้วงานแรกเราก็โดนทิ้งแล้วไงเราก็จะไปหาใครที่ไหนอ่ะ
งานแรกก็โดนซะแล้ว
โอ้ ใช่
อะไรกันมา
ใจหายหมดเลยจริงๆงานแรกเรา
ใจหายหมดเลยเพราะว่าอยู่ๆก็มีคนทิ้งหมดเลย
ใช่
เขาต้องรีบไปจองเก้าอี้โต๊ะใหม่